สวัสดีนะครับนักเรียนถามมาเราก็ตอบไปนะครับ วันนี้คุณครูก็จะมาตอบคำถามที่นักเรียนได้สอบถามมานะครับ แทนค่าแทนตัวที่ไม่ทราบค่า ด้วยค่าที่กำหนดให้ แล้วหาคำตอบที่ทำให้ประโยคสัญลักษณ์นั้นถูกต้องนะครับ นักเรียนครับตัวที่ไม่ทราบค่าก็คือตัวที่เป็นตัวอักษรก็คือตัว A นะครับ ตัว A เนี่ยคือตัวที่ไม่ทราบค่าไอ้กอไก่นี่ก็ไม่ทราบ Y นี่ก็ไม่ทราบ N นี่ก็ไม่ทราบ จอจานก็ไม่ทราบนะครับ ไม่ทราบทั้งหมดเลย อุ้ยตายไว้กรีดจะทำยังไงดีกันเนี่ย ถึงจะทราบค่านะเนี่ย แต่ว่าคำสั่งเขาบอกว่าแทนด้วยค่าที่กำหนดให้นะครับ เขากำหนดมาแล้ว A เท่ากับ สี่สิบแปด เจ๋งอะนะครับ เจ๋งอะเราก็เอา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลบ สี่สิบแปด นะครับ แล้วก็บวก สิบสาม ออกมาเลย กลายเป็น เก้าสิบ นะครับ คิดอย่างรวดเร็ว คิดแบบไวเหมือนโกหกนะครับ ไม่ได้โม้นะครับ ในข้อที่สองกอไก่นะครับกอไก่คุณกอไก่เท่ากับ ห้าสิบ นะครับ ทีนี้ สองร้อย บวก หนึ่งร้อย บวก แล้ว แล้วก็คูณด้วยคุณกอไก่นะครับ สิ่งที่เราต้องทำก่อนนะครับ เราจะต้องทำเครื่องหมายคูณก่อนเครื่องหมายบวกนะครับ ก็เอา หนึ่งร้อย คูณขออนุญาตคูณกับคุณกอไก่นะครับ ก็ หนึ่งร้อย คูณกับ ห้าสิบ เป็น ห้าพัน โอ้ย เยอะแยะ ตาแปะไก่นะครับ หนึ่งร้อย คูณ ห้าสิบ ก็เป็น ห้าพัน ห้าพัน แล้วก็บวกด้วย สองร้อย โอ้ย จะตายอยู่แล้วนะครับ ห้าพัน บวก สองร้อย โอ้ย ทำไมมันเยอะอย่างงี้ โอ้ย บ้าแล้ว ห้าพันสองร้อย นะครับ เราก็ใส่เข้าไปเลย โย่ นะครับ อย่างนี้นี่เองนะครับ ต่อมาข้อสาม y เท่ากับหกนะครับ สามสิบ บวกด้วย สี่ y ลบสอง นะครับ เราก็แทนค่า y เท่ากับหก สี่คูณหกก็ได้ ยี่สิบสี่ นะครับ ได้ ยี่สิบสี่ โอ้ย สบายบือสะดือโบนะครับ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบสี่ บวก สามสิบ ก็ได้เท่าไหร่ครับ คิดในใจ โอ้ย คิดในใจ คิดไม่ออก คิดนอกใจแล้วกันนะครับ สามสิบ บวก ยี่สิบสี่ ก็เป็น ห้าสิบสี่ นะครับ ลบสองก็เป็น ห้าสิบสอง เท่านี้เองนะครับ ส่วนในข้อสี่นะครับ n เท่ากับ สิบ นะครับ แปดคูณ n เท่ากับเท่าไหร่ดีนะ แปดคูณ n ก็คือแปดคูณสิบ ก็ได้แปดสิบโอ้ยง่ายจัง ยากๆกว่านี้มีไหมเนี่ย แปดสิบหารด้วยห้านะครับหารด้วยห้า ก็คือแปดสิบหารด้วยห้านะครับอันนี้มองข้างบนนี้นะครับแปดสิบหารด้วยห้า ห้าหนึ่งห้าเท่ากับสิบหกนะครับคิดในใจ สิบหกนะครับแล้วก็บวกเก้าก็กลายเป็น ยี่สิบห้า twenty-five twenty-five นะครับ ทีนี้ในข้อจอจานนะครับจอจานนะครับเก้า จอจานเท่ากับเก้านะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ บวกด้วยวงเล็บหกสิบเจ็ดลบหกสิบคูณด้วยจอจานนะครับนักเรียนจะต้องทำในวงเล็บก่อนนะครับจะบอกให้นะครับมันเป็นกฎเกณฑ์ของมันนะครับหกสิบเจ็ดลบหกสิบได้เท่าไหร่เนี่ยโอ้ ได้เจ็ดนะครับเอาเจ็ดคูณกับจอจังจอจังก็เป็นเก้าคูณเจ็ดก็เป็นหกสิบสาม หกสิบสามบวกกับหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับก็เป็นคิดในใจ นะครับ สองศูนย์สามเท่านี้เอง yeah นะครับ สบายบือสะดือโบนะครับนักเรียน ก็มีเพียงเท่านี้นะ
And now
ครับ
it's time to say goodbye. Hopefully, the lesson is helpful for your understanding, and do not forget to press like, share, and subscribe. See you in the next video. Thank you. Bye.